อาหารวันนี้ค่ะ ย่างปลาทู ย่างปลาทู ทูซื้อมาเมื่อวาน กินง่ายๆ นะคะ ซิมเบิ่ง ชิมชิม อ๋อ มันฮ้อน อร่อย แซ่บหลาย แล้วก็ นี่ ผัดผัก ผัดผักค่ะ มีแต่แนวแซ่บแซ่บ อาหาร เขาเอิ้นว่าอาหารกรีน อาหารกรีน กรีน กรีน มือจับเอาเลย ทำกินเอง ไม่เป็นไร อร่อย อันนี้ก็อร่อย ค่อยจะเอาปลานี่นะ แซ่บ มาดูปลาเรา ก็จะกินปลา ย่างสองตัว นอกนั้นก็ใส่ช่องแข็งไว้ คือฮ้อนแท้ ฮ้อนแฮง แซ่บค่ะ แซ่บ สดสด ซื้อมาเมื่อวานนี่ล่ะ ย่างสดสด บ่สดดอก มันสดเมื่อวาน ใส่ตู้เย็นไว้ ปลาหมึก ปลาหมึกก็ยังเหลือ ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องแข็งไว้ ทำความสะอาดเรียบร้อย หั่นแพ็คใส่ช่องแข็ง เพราะว่าข้อยบ่ค่อยมีเวลาไปซื้อนะ มันจะมีตลาดนัดทุกวันอังคาร แต่บ่มีเวลาทำงาน อร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อ ถ้ามัก